เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นั่นเองครับผม อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds ครับผม เอาละครั้งนี้เราจะสามารถที่จะทำ play สุดยอดได้เหมือนกับคราวก่อนได้หรือไม่ที่เล่นโทเคียอันนั้นผมแบบสุดยอดมากเลย แต่ถ้าครั้งนี้ทำได้อีกก็ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ตัวใหม่ไหม <laughs> วิญญาณธาตุเมอร์ล็อกเครื่องจักรมังกรและก็ปีศาจ มันไม่มีบีส ใช่ว่าผู้เล่นไหน มันจะทายถูกได้ไงผมไม่เคยเชื่อมั่นตัวนั้นเลยอะ เอา Shudderwork ดีกว่า <coughs> มันก็พอจะมีอะไรดีๆให้พอใช้ร่วมกันได้บ้างนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่างดงาม ดีเลิศประเสริฐสีประเสริฐแมวอะไรขนาดนั้น
คราวนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
นั่นน่ะสิผมยังคิดไม่ออกเลยผมจะใช้กลยุทธ์ไหนดี เจ้านี่มีความกึ่งๆเป็นโทเค็นนะ หยิบได้เหมือนกัน อืม มันสามารถขายได้อะ แรกๆอะ ถ้าถ้าจะยอมเสียพลังชีวิตนะ ยอมเสียตาแรกๆ ยอมเสียแบบตอนตาที่หนึ่งสองสามสี่ประมาณเนี้ย เสียได้ เพราะว่า damage รวมแล้วอ่ะมันเบามากครับ ถ้าสมมติว่าเป็นตาที่ห้าหกขึ้นไปแล้วเนี่ย ดีมี damage ของ
อย่าบอกใครนะ
ตาหลังๆอ่ะ ตาเดียวอ่ะ
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
ยังแรงยิ่งกว่าด่านหนึ่งถึงสี่อีกมั้ง ถ้าจะเสียก็เสียตาพวกประมาณเนี้ยไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็หยิบตัวที่จะมอง มองระยะแบบยาวๆเอาไว้จะดีมาก โอเค
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โอเค ผมยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรเลย เดี๋ยวต้องดูต่อไปเนาะ โดนเขาตบมามีวิญญาณธาตุหนึ่งตัว น่าจะเสมอกัน แล้วเขาอัพ ฮะ เขาอัพดาวด้วยเหรอ ถ้าเขาอัพดาวเขาอาจจะขายแล้วก็ซื้อ หืม แปลก มีวิญญาณธาตุตัวเดียวแต่อัพดาวในตานี้เงินมันจะเหลือหนึ่ง งั้นเขาก็ต้องขายแล้วก็หยิบตัวใหม่ stat มันอาจจะดีกว่า สองสองแล้ว มันอาจจะพัฒนาขึ้น อืม มันอาจจะพัฒนาขึ้น เราก็ไม่ชัวร์ละ อ่ะ มีกล้วยผุดขึ้นมาด้วย อ่ะ เสมอ โอเค นี่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลย การที่ได้เสมอ
ยินดีต้อนรับกลับมา
ก็ยังดีกว่าแพ้อะเนาะ
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ข้างนอกโอเค ก็เหมือนจะไม่มี option อื่นนะเนาะ อืม โอเค กล้วยเก็บไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ ยังไม่มีตัวไหนที่ผมรู้สึกว่าจะเอาไปใช้ในระยะยาวๆ ก็เลยยังไม่จำเป็นนะนะ อ่า มีกล้วยผุดขึ้นมาเพิ่มแล้ว แต่ถ้าใครเจอลิงอ่ะเหนื่อย เพราะลิงมันจะ มันจะเก่ง อืม เสมอไป อือฮึ
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
ถ้ามองจากทรงแล้วมันก็ต้องเป็น Harvest Golem มาเนาะที่เราหยิบมา ผมอาจจะหยิบอีกตัวหนึ่งเป็น หนึ่งสามไหม อ่า ทำให้ refresh ฟรีหนึ่งที
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
กล้วยใช้เลยไหมอ่ะ ถ้าใช้ใช้กับ Harvest Golem ใช้ก็ได้ เครื่องจักรหนึ่งตัว หนึ่งตัวเหรอ ฮะ หนึ่งตัวเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
อย่าบอกนะว่ามันกดกล้วยทุก turn แล้วก็ buff ให้กับหนึ่งตัวของมันอันนั้นน่ะ ทันไงมันไม่ใช่หนึ่งตัวครับ มันหลายตัวแล้วก็ดู stat สิ โอ้ย ต้องไปเคาะ ดี วาย Shield เนี่ย อันนี้แหละที่ร้ายกาจของเขาอะนะ เก้าเจ็ด ตีจนบ้านพังอะอย่างเงี้ย อ่ะ เราลดดาวได้ได้หมดแค่ตรงนี้แล้ว โอ้ ลดดาวได้อีกทีนึง ยอดเยี่ยม โอเค โดนมาเท่านี้ผมก็ถือว่า happy นะ ยิ้มยิ้มครับ โดนมาสี่ ตามเมื่อกี้จริงๆ ถ้าเราไม่ไม่ไม่อัพกล้วย
ข้ามีทักษะใหม่ๆมาให้เลือก
ก็ได้เหมือนกันอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ใช้ความสามารถของ ตัวผมหน่อยละกัน บุ่มบุ่มอืม แอทแทกสูง แอทแทกสูงมาก การรีค่อยไปรีตาหน้า จะรีให้เต็มที่เลย ตอนแรกว่าจะเล่นแบบประมาณแบบ Elemental แต่ไปไปมาๆอาจจะได้เล่นเมกนะ อาจจะนะ เดี๋ยวเล่นมาเราเจอโทเค็นบ้างหรือยังเนี่ย กล้วยมาอีกแล้ว ของเราอ่ะได้เรื่อง Attack Attack เราค่อนข้างสูง trade ไม่ตายด้วยอ่ะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยโหพูดตรงๆนะระเบิดอ่ะไปโยนใส่ตัวที่ผม happy ที่สุดเหมือนกันแต่เราก็แพ้อยู่ดีครับ <laughs> ขาดไปนิดนึง ลูกระเบิดเขาเยอะ โดนมาสี่ฮะเขายกมือ เขายกมือให้ครับ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
อืม มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้อะมันมันไม่มีมันไม่มีตัวต้นที่จะเล่นไง โอ้ อืม ถ้าเราจะหาห้าดาวถ้าเราจะหาห้าดาวเราต้องอัพเอาไว้ตานี้ อือฮึเราฟรีดไว้ครับ บัฟไปเลย Harvest Golem บัฟไปเลย Harvest Golem เราจะสู้เขาด้วย Harvest Golem อันนี้ไว้หน้าดีกว่า เผื่อเขามีตัวแบบ Divine Shield อะไรอย่างนี้อยู่แบบเป็นโล่ Divine Shield ก็เอาเจ้าเนี่ยไปต้านเอาไว้
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ลุงนี้เรา Harvest ตีดีกว่า <laughs> โอ้โหไม่ โอเค อย่ายิ่งอย่ายุ่งกับสองหนึ่งนะโอ้โห โอ้ โหจบจบอย่าง อย่างชัดเจนครับมอบแน่นอน <laughs> มอบมอบมอบเลย ก็ถือว่าพยายามลดดาวได้ดีที่สุดแล้วโอเคผมปล่อยให้เลือดลดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องสู้แล้วอยากได้ประมาณแบบไลฟ์แฟงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดี
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันดียังไง ไม่ได้ไลฟ์แฟงแต่ได้เจ้า วาตภัยโลงเตียมครับ บุ๋ม บุ๋ม
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
stat มันสูงดีครับชอบใจก็อยากได้ไลฟ์แฟงนะจริงๆอ่ะ ถือว่าเล่นผิดนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ออเดอร์ผิด อืม โอเค ประมาณนี้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เจ้าลิงนั่นเชิดหน้าชูตาเลยนะ โอเคครับ เราได้ตีก่อน ถ้าคอดีไวชิลมั่นแหละสวย เออ แล้วเขาต้องตีตัวนั้นด้วย perfect perfect <laughs> ของการโจมตีเลยอะ โอ้โห การโจมตีจะ perfect ไปถึงไหน โอ้ มีตัวนั้นผุดออกมาด้วย โชคดีจริงๆนะ ที่เราเอาเจ้ามังกร ดี วาย Shield ตัวนี้ เลยรอดชนะมาได้ครับ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอเค
กดดันต่อไปนะ
นี่ต้องเอาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วล่ะ เก่งมากตัวเนี้ย กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรต่อ อัพดาวดีไหม มันๆไปเลย มันๆไปเลย มันๆไป มันจะ buff ให้ใครก็ได้แต่อย่างน้อยอ่ะ มัน buff ให้กับมังกรของผม
มีของเหลวอยู่ในร่างกายค่ะ
รับไปครับเวสโกเลม <laughs> รับไปครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่น่าหยิบแทบจะที่สุดแล้วนะ การที่ผมอัพดาวเพราะผมรู้สึกว่าการรีแล้วถ้าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันจะทำให้เราเสียดายเงินซะมากกว่า อัพไปเลยดีกว่า อย่างน้อย stat ของเราก็ไม่ได้แย่ แล้วเรากำลังจะสู้กับคนที่อยู่ระดับล่างๆด้วย แต่มังกรเจ็ดตัวของเขาเนี่ยผมแอบกังวล มีหลายตัวเลยนะที่แบบว่าทำลายเราได้ ผมแอบอยากได้ไลฟ์แฟงนะ
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
อื้อหือเขานี่สิมีไลฟ์แฟง อื้อหือพ่นจนตายจนได้อะ <laughs> จากตอนแรกว่าจะไม่ตายก็พ่นจนตายได้นะ อืม ตีดีอย่างนั้นผมก็ happy สิครับ ตีดีอย่างนั้นผมก็ happy สิครับ โอเคเขาไม่ตาย อ่ะเขาตายแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ ตีอย่างนั้นก็โดนดาวเพิ่มอีกนิดนึง ของผมห้าสิบ โอ้โห เกือบตายแล้วเนี่ย โอ้ย กดลงไปครับ ก็ถือว่าการอัพดาวส่งผล
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ให้ผมแบบโอ้
กดดันต่อไปนะ
ครับผม อากัสก็ดีนะ แต่ว่าไม่เอานะ รีกัน อ่ะ ผมคงต้องเล่นแล้วล่ะ มัน buff ตั้งสี่ Attack ถ้าเรากด boost ขึ้นไปอะ ขออีกทีหนึ่ง ใช้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าผมอยาก <coughs> ผมอยาก buff Harvest Golem ให้สูง แล้วก็ได้ตัวหกดาว มาดูก่อนว่าเราอยากเล่นอะไร จินนี่ผู้อ่อนโยนเนาะ ถ้าเล่นจินนี่ผมก็ได้ Elemental เรื่อยๆเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเล่นหุ่นยนต์เกี่ยวหัวเนี่ยมันก็ไร้กาดไม่เร็วเหมือนกัน เอาจินนี่ดีกว่านะ มองระยะยาวๆดีกว่า
ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์
เอามาถือไว้ก่อน <coughs> เอามาถือไว้ก่อนเพราะว่าเรามีทอนเยอะ แล้วก็บัฟได้สองครั้งติดด้วยไง
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
จากความสามารถของ Shudderwork ของเรา <coughs> อืม stat น่ารักดีนี่ ดีครับ เรายังไม่ได้เอาความสามารถในการถ่ายโอน Attack ไปให้ใคร คือตัวทอนของแต่ละฝ่ายอะรับ damage กันเยอะมากครับ เยอะมาก แล้วดูดิ ตีแต่ Harvest Golem <laughs> อุ้ยได้ตัวเจ๋งด้วยดิ ผมอาจจะแพ้ มันขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรผุดออกมาจากตรงนี้ครับ อุ้ย ชนะ <laughs> Legendary ของเขาได้เป็นแคทก้าเก่งแค่สองสองอุ้ยสงสารน่ะ อืม สงสารสงสาร อันนี้ของจริง
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
อือฮึ เดี๋ยวรีสักทีหนึ่งก่อน โอ้โห เมคมาตึมเลยครับตานี้
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เรากำลังจะเจอกันที่หนึ่ง อันนี้ไม่ธรรมดาเลย ผมรู้มันดูขัดใจ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ ข้าคืออากัส
ผมรู้มันดูขัดใจหลายๆคนเลยแหละ วิธีที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
อ้า ไม่ทันกล้วยก็ไม่ทันอะไรก็ไม่ทันครับ ไปแค่หกตัวเหมือนต่อให้ โอ้โหทีมเขาไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้หืมตีดี โอ้โหเขาเหลือ เอช พี อ่ะไม่ชอบเลยครับ คือการตีแบบอย่างเงี้ยผมไม่ชอบสุดๆเลยอ่ะจินนี่โดนซะละ ไอ้หยาตอนนี้เราน่าจะโดนหนักอยู่นะทุกคน มันไม่มีใครมายุ่งกับ Harvest Golem ของผมเลยอ่ะ สวยแล้วโอเคลดดาวได้ก็โอเค เจ็บเลยอ่ะผมเล่นพลาดเยอะมากเลยตาเมื่อกี้ ขออภัย โดนสิบสองเหลือสิบเอ็ดครับ มันยกนิ้วอะ ยกนิ้วให้กำลังใจเราด้วย แบบว่าเฮ้ยยอดเยี่ยม
ยินดีต้อนรับกลับมา
ไม่ยอดไม่เยี่ยมเลย
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
อืม คือ stat ทีมเรามันมันมันน่าน่ารักมากเกินไปอ่ะ ผมว่านะ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เหมือนผมจะได้สายที่ผมอยากจะเล่นแล้วนะ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ขายไป เร็วเข้า เวลาไม่คอยท่าผู้ใด
อยากดื่มอะไรไหม
บวกไอ้นี่แล้วกัน กดไม่ทันละช้าไปหมดทุกอย่างละ
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
อ่ะอันนี้คือ stat ที่พอจะพอจะนะพอจะเถียงเขาได้บ้าง อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้น้อยเกินไปอ่ะ Harvest Golem ใช่ไหมหัวมันเออนั่นแหละ ใครสู้กับ Harvest Golem คือแบบตัวแตกแน่ๆเนี่ยตายแตกไปสองแล้ว โอเคชนะแล้วล่ะ ชนะชนะดู stat ยังไงก็ชนะ โอเค เอาละ ถือว่าใช้ได้อยู่ติด top สี่ละ อ่า unlock
เมื่อกี้สุดยอดเลย
unlock potential
กดดันต่อไปนะ
ผมพูดตรงๆนะ ผมต้องไปกับทีมนี้แล้วล่ะผมไปนอกเหนือจากนี้ไม่
เธอคงจะชอบมันเหมือนกัน เอาทองไหมนะ
เอ้ย เดี๋ยว มีอีกเผ่าหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่น
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
มาหืม สแตท อืม อืม เมื่อกี้มันออกแนวแบบ เฮ้ย มันเหมือนเดิมอะ อืม ไม่โออะ เราไม่ได้เล่นเมอร์ล็อกไง ผมบอกว่าผมไม่ได้เล่นเมอร์ล็อกไง อืม ก็ผมไม่ได้เล่นเมอร์ล็อกไง สักหน่อยนะ
ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ยกเว้น
อืม สักหน่อยนะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแพ้ตานี้ก็พอละ stat ของเรามันก็มีความน่ารักในตัวของมันอยู่ ของเขาก็เช่นกัน อืม อืม เขาเคาะก่อนเลยอะ โอ้ นั่นแหละ ใครหาเรื่องตัวนั้นน่ะ เยี่ยม โอ้โห ให้กับ Harvest Golem Harvest Golem The Return ครับ อ่ะ เลือกชะตาชีวิตตัวเองซะ โอ้โห อุ้ย แต่ attack เขาก็สูงอยู่นะ แต่ว่าพลังชีวิตเขาน้อยครับ เขาไม่มีทางต่อสู้กับ สี่หกสิบ ได้ทั้งๆที่แบบไม่ได้โดนเลย อืม โอเค สิบสาม หุ้ย เหลือหนึ่ง <laughs> เหลือหนึ่ง โอเค แย่
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ไลฟ์แฟงเหรอ
ดันต่อไปนะ
แอบโอเคอยู่นะ แอบ happy อยู่นะ ไม่เอาละ ไอเนี้ย ไม่เอาละ ผมว่าผมมีตัวที่ดีกว่า ถ้าผมเจอนะ อากัสไง เท่านี้ผมต้องขาย ไม่ขายจินนี่ดีกว่า ไม่ทันแล้วไง
ศรัทธาในแสงควบคุมโทสะ
ทีนี้เน้นดวง ผมต้องหาตัวบัฟที่เป็นทอนให้เจอ
จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
จะดีเลย ซึ่งเราไม่เจอครับ ขายไปก่อนได้ครั้งหนึ่งได้อีกครั้งเดียวแล้วแล้วหมดละ จบจริงๆนะเนี่ย ผมว่าผมตัวแตกแล้วล่ะทุกคน ไม่มีทางรอดแล้วอะ ให้มันดียังไงก็มองไม่ออกว่าจะชนะยังไงละ น่าจะแพ้แล้วทุกคน เพราะว่าเราเจอกับที่หนึ่งที่แบบว่าแข็งแกร่งมากด้วย ถือว่าทีมเราไม่มีท้อนนะเนี่ย เนาะเหมือนทีมเราไม่มีท้อนครับ แล้วดู stat ของเขานะ เฮ้ย ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนี่ อือฮึโอเค เราพอเถียงเขาได้ด้วย เอช พี อะครับ เอช พี เราก็แอบสูงนิดนึง โอ้โห แต่ว่าถ้าตีไม่ดี อ้า โอเค ผมขอโทษที่พูดว่าตีไม่ดีครับ แอบดีละ โอเค โอ้ย โดนลูกระเบิด ทำไม เถียงไม่ได้อะมันมี ดี วาย Shield อะผมแพ้ อืม แพ้เลยอะขอโทษครับทุกคน เล่นพลาดอะไรเยอะมาก สิบสอง ถ้าฆ่าได้สักตัวหนึ่งอะเราก็ยังรอดได้อยู่ อะ ได้ที่สาม เพราะว่าอีกคนนึงก็ตายด้วย ก็ถือว่า happy อยู่นะ ทีมนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทีมเนี้ย ผมจะตั้งชื่อทีมว่าอะไร นึกชื่อไม่ออก อืม ถ้าใครแบบว่ามีไอเดียเรื่องตั้งชื่อนะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ อืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เอาล่ะ ได้ที่สามผมก็ถือว่า happy ถือว่าประสบความสำเร็จ อ่า เอาล่ะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนั่นเองครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม